ธีรเดช
ทีเดชช้างนครศรีครับ
โอ้โหวันนี้โหดเหลือเกิน จบยกไหนเนี่ย
ยกสามครับ
ยกสาม
ครับผม
คิดว่าเกมจะจบแบบไม่ครบยกไหมครับ
ก็ก็วางแผนมาว่าจะจบต้นต้นยศเหมือนกันครับ เนี่ยพอตีก็วางแผนมาว่าให้จบเร็วๆอะ
อืม
เดี๋ยวเราเหนื่อยพอไปไป
ทำไมถ้าเกมยืดเยื้อมันจะเป็นยังไงครับ
ก็เราคงเหนื่อยครับ
อืม
เรามวยฝีมือด้วย
คู่ชกกับคนนี้เคยเจอกันมาก่อนไหม
ยังไม่เคยครับอืม
ไม่เคยเลยแล้ววันนี้เราไปจับจังหวะอะไรได้อะ
ครับ ผมผมรู้ว่าเขามีจุดอ่อนที่ขาครับก็พยายามตีขาเตงขาเขา
อืม แล้วเราเห็นอาการเขาตั้งแต่ยกไหน
เนี่ยอ่าต้นยกสามแล้ว
ต้นยกสามเห็นเลยก็ย้ำไปเลย
ครับ ครับผม
โอ้จบแบบนี้ก็พอใจ
พอใจครับ
มีจุดบกพร่องไหมไฟนี้
ก็มีบ้างครับ เดินช้าไปหน่อย
เดินช้าไปหน่อย
ช่วงยกหนึ่งยกสอง
แล้วผลงานเป็นไงบ้างช่วงหลัง
ก็ชนะ
ชนะกี่ไฟต์ละ
สองไฟต์
สองไฟต์ยังไม่แพ้ใคร
ครับ
ตอนนี้น้ำหนักที่ดีที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบแปด
ครับ
ร้อยสิบเก้า
ครับผม
มีอยากแก้มือกับใครบ้างไหม
ก็ ก็เรื่อยๆครับยังก็
ฮะ เอาดีๆเอาดีๆมีไหมมีไหม
ก็
<laughs> มีไหมที่คาใจแบบอยากเจอได้ทีอะไรเงี้ย
อ่า
เออพูดเลยพูดเลยพูดเลย
พูดได้เลยเผื่อเขาเผื่อเขาจัดได้
อันนี้ผมเรียนแต่โปรโมเตอร์ดีกว่าครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวได้กักอยู่กักอยู่
แล้ววันนี้แล้ววันนี้มีอาชีพไหมครับ
มีครับ
เท่าไหร่ครับ
ก็ ขั้นขั้นต้นเมื่อกี้สองมือนะ
สองหมื่นคนเดียวเหรอ
อืม
ก็ยังไม่รู้ทีอะ
ยังยังนับไม่ยังนับไม่ถ้วนอยู่
อ๋อ พี่ครับขอคุยด้วยหน่อยครับวันนี้ผลงานน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นไปตามที่ผมได้ วางแผนมาครับก็ เป็นการเปลี่ยนชื่อจากอำนาจเดชเมื่อก่อนมา เอาชื่อผม ชื่อที มานำหน้าให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจเพราะว่า เป็นลูกบุญธรรมอยู่ด้วยก็ เป็นที่มาของทีเดชแล้วก็วางแผนการชกก็วางแผนมาตามที่ ปรากฏให้ท่านได้ดูกันครับ
เปลี่ยนชื่อมากี่ไฟต์แล้วครับ
เปลี่ยนมาสี่ไฟต์ฮะ
สี่ไฟต์ก็ชนะสองแพ้สอง ใช่ไหม
อ่าสามนะสามแพ้แพ้หนึ่ง
สามไฟต์ ชนะสองแพ้หนึ่ง หรือว่าไง
ชนะสามแล้วชนะสาม
ก็ตั้งตั้งแต่
ชนะสามแล้วเหรอ
แพ้หนึ่ง
เปลี่ยนนี่ชนะหมดนะ
ครับ
ชนะหมด
หมดครับ
ชนะหมดเลย
ตั้งแต่เปลี่ยนเนี่ยชนะหมดเลย
อ๋อ
ก็เลยอำนาจเดชไม่มี
อ่า
มาเป็นทีเดชแล้ว
เป็นธีรเดช ตั้งเป้าอนาคตน้องไงบ้างครับ
ตั้งเป้าเขาก็เรียนนิติศาสตร์อยู่ด้วยครับวันหน้านี่ก็จะให้เป็นตำรวจท่านผมแล้วก็จะ สืบสานเรื่องของมวยไทยยาวไปครับ
อืมฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามธีรเดชนะครับไฟต์หน้า
ฝาก แฟนๆนะครับแล้วพี่น้อง ฝากนักมวยนิสัยดี ครับเป็นคนนิสัยดีมากทางบ้านเขาก็ไม่ได้ลำบากมีธุรกิจแต่รักตรงนี้ฝากให้ให้กำลังใจคนตั้งใจไว้สักคนครับทีเดชช้างนครศรีครับ
ครับครับ
อ่ะธีรเดชทิ้งท้ายหน่อยฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามเราหน่อยครับ
ก็วันนี้ครับผมทำสำเร็จแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนครับ ก็ช่วยกันติดตามไฟต์ต่อไปกันด้วยนะครับ เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
โอเคครับจะได้